เรียนท่านคณะกรรมการ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน และสวัสดีเพื่อนๆเยาวชน TO BE NUMBER ONE ทุกคนค่ะ ดิฉัน นางสาวนิภาพรพลกลาง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ตัวแทนจากโรงเรียนเมืองกลางวิทยาคม วันนี้จะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง เยาวชนรักสถาบันสู่ความมั่นคง แม้นไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง เมื่อดิฉันได้ฟังเพลงนี้แล้วทำให้ดิฉันเกิดความตระหนักในหน้าที่ของการเป็นเยาวชนที่ดี ถึงแม้ว่าดิฉันจะเป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆก็ตาม ดิฉันก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไป อยากเดินตามรอยเท้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่พระองค์ทรงงานอย่างหนัก เพื่อพัฒนาประเทศชาติของพวกเรา เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพสกนิกรของพระองค์ ดิฉันภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย ประเทศที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ คนไทยทุกคนจึงมีหน้าที่ในการพิทักษ์รักษาสถาบันหลักของชาติ ให้มีความเข้มแข็ง พร้อมทั้งรักและเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ เราซึ่งเป็นเยาวชนที่ถือได้ว่าเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนอนาคตของชาติ พวกเราคือผู้ที่ได้รับช่วงต่อในทุกมิติของสังคม ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ การศึกษา และวัฒนธรรม สิ่งสำคัญที่เยาวชนทุกคนควรตระหนักคือ เรามีศักยภาพในการพัฒนาประเทศ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ทราบไหมคะว่า สิ่งที่ช่วยส่งเสริมให้เราเติบโตอย่างแข็งแกร่ง นั่นก็คือ สถาบันค่ะ สถาบันหลักของชาติมี 3 สถาบันประกอบด้วย 1. สถาบันชาติ 2. สถาบันศาสนา และ 3. สถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคงให้กับประเทศชาติของพวกเรา สถาบันเหล่านี้ไม่ได้มองเห็นแค่ภายนอก แต่คือรากฐานที่ช่วยให้สังคมเราแข็งแกร่งและมั่นคงในทุกมิติ สำหรับเยาวชนแล้ว การรักสถาบันไม่ใช่แค่การแสดงออกในคำพูด แต่หมายถึงการที่เราเข้าใจ และการเคารพในคุณค่าที่สถาบันเหล่านี้มอบให้แก่เรา ความรักในสถาบันจะต้องเริ่มต้นจากการที่เราเข้าใจบทบาทและหน้าที่ของแต่ละสถาบัน รวมถึงการทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเพื่อสังคมและประเทศชาติ ในยุคที่โลกหมุนเร็ว การเปลี่ยนแปลงในสังคมและเทคโนโลยีเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เยาวชนต้องเผชิญกับสิ่งท้าทายต่างๆ ซึ่งบางครั้งอาจทำให้เกิดการสับสน และอาจละเลยคุณค่าของตัวเราเอง แต่เยาวชนอย่างพวกเราถือได้ว่าโชคดีที่มีชมรม To be Number One เป็นชมรมที่สร้างโอกาสให้พวกเราได้รู้จักตนเอง รู้จักสถาบันหลักของสังคม รวมถึงปลูกฝังความรักในสถาบันพระมหากษัตริย์ สุดท้ายนี้ ดิฉันเชื่อมั่นว่าด้วยพลังและศักยภาพของเยาวชน จะสามารถนำพาประเทศไทยไปสู่อนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน และเป็นกำลังใจให้เพื่อนเยาวชนทุกคน ได้มีความรักในสถาบัน และร่วมกันพัฒนาประเทศชาติให้เกิดความมั่นคงสืบต่อไป ขอบคุณค่ะ
ค่ะ